สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสาวทำเล็บให้อีกแล้วนะคะทำกันที่บ้านค่ะวันนี้ ไม่ได้ไปร้านเนาะทำกันที่บ้านค่ะ อยากให้แม่เล็บสวยเนาะ เมื่อก่อนที่แม่เป็นวัยรุ่นนะ ชอบชอบซื้อที่ทาเล็บมาทาค่ะ สีมากมายเนาะ ชอบชอบทาเล็บมาตั้งแต่สาวๆแล้วค่ะ ความฝันก็เลยเป็นจริงเนาะ ลูกเปิดร้านทำเล็บก็เลย แม่เล็บสวยตลอดมาค่ะ ใส่สีจืดๆบ้างนะคะ สีแดงๆเข้มๆใส่มาตลอดค่ะ วันนี้เอาสีจืดๆค่ะ สบายๆค่ะ ใส่สีปะปนนะคะเขาบอกว่าใส่ไปเลย สีอะไรก็ใส่ไปเลย ทำกันที่บ้านค่ะ ออกมือเป็นสีเป็นสีม่วงนี่เป็นมือของคนทำเล็บนะคะ ทำที่บ้านเหมือนกันเนาะอยู่บ้านทำที่บ้าน อบอบมืออบมือค่ะ